พูดถึงเรื่องของกระแสที่มีการบอกว่าออกมาชุมนุมออกมาต้องการที่จะให้พลเอกประยุทธ์เนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าให้ลาออกไปเลยเรื่องนี้นะคะทางด้านของดร.เสรีเนี่ย ออกมาเขียนข้อความผ่านทาง Facebook น่าสนใจมากอาจารย์บอกว่าทำไมฝ่ายแค้นถึงเร่งรีบที่จะโค่นล้มรัฐบาลลุงตู่หรือว่าพวกเขากลัวว่าถ้าปล่อยให้ลุงตู่เป็นนายกบริหารราชการแผ่นดินต่อไปจนถึงวันที่มีการเลือกตั้งใหม่คะแนนนิยมลุงตู่จะสูงขึ้นเพราะลุงตู่บริหารราชการแผ่นดินด้วยการเอาประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้งการทำงานของลุงตู่เนี่ยมีทั้งการแก้ปัญหาต่างๆที่หมักหมมมานานมีโครงการในการพัฒนาให้เจริญมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการ EEC พัฒนาเศรษฐกิจในภาคตะวันออก3จังหวัดทำให้เศรษฐกิจภาคเติบโตแบบยั่งยืนมีการลงทุนทั้งในประเทศจากต่างประเทศมีการจ้างงานมีการเพิ่มที่เรียกว่าเป็น GDP ของประเทศส่งออกเนี่ยเติบโตถึง 12.7% โครงการอื่นๆที่เป็นส่วนเสริมความสำเร็จของ EEC อีกหลายโครงการทั้งระบบโทรคมนาคมดิจิทัลการพัฒนานวัตกรรมหรือแม้กระทั่งโครงการรถไฟความเร็วสูงที่เมื่อคุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยคือสามารถเชื่อม3สนามบิน